สวัสดีครับ มื้อนี้ผม TUTA Farm นะครับ สิพาพ่อพี่น้องนะครับ มาเบิ่งหญ้าพันธุ์เนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ สำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่ทันได้ฮู้เทื่อนะครับ ว่าหญ้าสายพันธุ์นี้มันคือสายพันธุ์อีหยังนะครับ แล้วก็ลักษณะของหญ้ามันเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพ่อพี่น้องนะครับย่างเบิ่งทั่วๆ นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะให้เป็นข้อมูลนะครับ ในการตัดสินใจในการปลูกนะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนเด้อครับ หญ้าสายพันธุ์นี้นะครับ บ่มักน้ำขังนะครับ คันน้ำขังโดนๆ นะครับ มันก็สิเริ่มเน่าเริ่มตายนะครับผม หรือเริ่มรั่ง หรือหยุดการเจริญเติบโต ว่าง่ายๆ ก็คือการชะงักนั่นเองนะครับผม คันน้ำขังเกิน 7 มื้อหรือเกิน 2 อาทิตย์แน่นี่ก็สิเริ่มบ่ค่อยโอเคแล้วนะครับ แต่ว่าคันพ่อพี่น้องนะครับ ปลูกแล้วก็มีน้ำให้สม่ำเสมอ โดยที่น้ำบ่ขังนะครับ แน่นอนครับ ผลผลิตที่ได้มันก็ย่อมได้ปริมาณค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็มีการดูแลรักษาดีนี่แฮงสิได้หลายแฮงนะครับผม นี่แหละครับพ่อพี่น้อง หญ้าพันธุ์เนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับผม นี่พ่อพี่น้องสังเกตเบิ่งครับ ใบกะหนานะครับผม ใบกะหนา ใบกะกองนะครับผม ด้วยพันธุกรรมของหญ้าสายพันธุ์นี้นะครับ มันมีลักษณะค่อนข้างที่สิใบหลายแล้วก็ใบกองลงนะครับ ใบยาวพร้อมนะครับ การแตกกอกะแตกกอดีนะครับผม การแตกกอกะแตกกอดีนะครับ เดี๋ยวผมสิพีให้พ่อพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับพ่อพี่น้อง นี่แหละครับ ลักษณะของการแตกกอนะครับ กะแตกกอดีนะครับผม แฮ่งตัดแฮ่งแตกนะครับ แต่ว่าคันเป็นตอ 5 ตอ 6 ตอ 7 นะครับ มันก็จะมีลำต้นค่อนข้างที่สิน้อยลงนะครับผม นี่ครับ หญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ นี่แหละครับพ่อพี่น้อง คือผมก็ต้องบอกก่อนเด้อครับ หญ้าทุกชนิดดีหมดนะครับ แต่ว่าพ่อพี่น้องก็ต้องเบิ่งพร้อมว่าหญ้าแต่ละชนิดมันมีความต้องการแบบใดนะครับ มีความต้องการทนน้ำนะครับ หรือสามารถที่สิอยู่ในน้ำขังได้นะครับ หรือทนแล้งนะครับ พ่อพี่น้องก็ต้องศึกษาสายพันธุ์ดีๆ นะครับ ส่วนหญ้าสายพันธุ์เนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ มันบ่มักน้ำขังนะครับผม บ่มักน้ำขัง แต่ว่าคันน้ำขังเกิน 7 มื้อขึ้นไป มันก็ส่งผลที่สิบ่ค่อยดีปานใดกับหญ้าสายพันธุ์นี้นะครับ แต่ว่าคันพ่อพี่น้องนะครับ คันว่ามันน้ำขังพ่อพี่น้องเป่งออกนะครับ เป็นระยะระยะนะครับ หญ้าสายพันธุ์นี้มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผม นี่ครับพ่อพี่น้อง ฝั่งนี้นะครับ มันก็สูงแล้วนะครับ สูงท่วมหัวผมแล้วนะครับ เพราะว่าเฮาพยายามตัดเป็นล็อกเป็นล็อกไปนะครับผม นี่ครับ ก็สิเป็นระดับไล่ระดับกันขึ้นไปนะครับผม นี่แหละครับ ใบกะอวบ ใบกะอวบดีนะครับผม คันพอปุ๋ยนี่แฮงสิงามแฮง หญ้าสายพันธุ์นี้นะครับ ก็คือหญ้าพันธุ์เนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ นี่แหละครับพ่อพี่น้อง โอเคครับ คลิปนี้นะครับ กะพอแค่นี้ก่อนเด้อครับ คันพี่น้องถืกใจนะครับ กะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm แหน่เด้อครับ แต่ว่าคันพี่น้องนะครับ อยากฮู้อันใดนะครับ หรืออยากให้ผมถ่ายคลิปอันใดนะครับ หรือพี่น้องสนใจพันธุ์หญ้านะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมสิถิ่มเบอร์โทรนะครับ หรือช่องทางการติดต่อนะครับ บ่ว่าจะเป็น ID Line นะครับ หรือเพจของ TUTA Farm นะครับ ให้พี่น้องได้เข้าไปติดตามนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะได้เอาความรู้ตรงเนี้ยไปปรับใช้ในฟาร์มของเฮา ไปประยุกต์ใช้ในฟาร์มของเฮาให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อครับ ขอบคุณครับ